ขึ้นไปแล้วครับ <laughs> ให้น้องเจลซีเป็นคนวิ่ง เอาไหวเปล่าไหวเปล่า หายไปไหนเข้าป่าไปแล้ว <laughs> ว่าว่าวดึงเข้าป่าแล้ว <laughs> น้องเจลซีหายไปไหน อ่ะ ออกมาออกมา <laughs> เป็นไงสู้ไม่ไหวอ่ะ <laughs> ว่าวดึงเข้าป่า <laughs> ว่าวดึงเข้าป่า โอ้โห ลมแรงมาก
ว่าวดึงเข้าป่าแล้วครับเมื่อกี้
โอ้โหลมแรงมาก
ทำไมกูไม่ถ่ายไว้วะ
<laughs> สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างลูก ดึงแรงไหม ตกใจไหม <laughs> เอาไม่อยู่เลยเหรอ <laughs> แล้วเอาเวลาเล่นทำไงต้องปลูกต้นไม้ไว้ก่อนนะ ต้องปลูกต้นไม้ก่อนค่อยวิ่ง <laughs> ขึ้นดีไหมตอนนี้
ไหวแล้วนะ ไหวนะ
สบายนะ
ติดลมแล้วติดลมแล้ว
<laughs> เจอลมแรงดึงเข้าป่ามันเลยเมื่อกี้ <laughs> เข้าป่ามันอีกแล้ว ลมแรงมาก ลมแรงมาก ลมแรงมาก
อ๋อ มันสู้แรงไม่ไหวโดนดึงเข้าป่ามันกิ้ง กิ้ง
สู้แรงว่าวไม่ไหว โดนว่าวดึงเข้าป่ามัน
รีบไปเอามอไซค์มานี่เด้อ อยู่ก่อนนะ ไหวนะ